ตใครบอกไม่ได้
นะคะเนาะ กลับไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะ
ฉันมาก็เพื่อแม่ไงคลอดออกมาเขาก็เขียนใส่กระดานดำไว้
มันก็จะไว
ใส่ฝาบ้านก็ขีคานป้ายเขียนไว้ มันก็ลบแล้วลบอีกจำที่อยู่ก็ไม่ได้
โอ้ยน้ำน้ำนะคะ เอฟ ซี
จำซื้อลูกก็ไม่ได้
มีน้ำเยอะนะ โอ้ ยนะคะ วางก็ต้องวางแถวให้มันนั่นนะคะ โอ้ยจะลงโอ้ยเหยียบค่ะ ต่อเฟืองก่อนนะคะ
มันตกน้ำเนาะ เหยียบเชือกรองเท้าตัวเองปากแตก ลองเชือกรองเท้า เก็บเชือกรองเท้าก่อน เก็บเชือกรองเท้าก่อนมันเหยียบทีเลย โอ้ย
นี่ค่ะ เกี่ยวกันอยู่กับแม่คำใสนะคะ แม่คำใสพี่สมรนะคะ แล้วก็ป้าไทยบ้าน
สี่ช่อง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
ที่อื่นเขาไปช่วยลุงอยู่
จ้าทุกหลายหลายท่านที่เขา
พวกเราไม่ได้ไปช่วยลุง
ช่วยดูนะคะทางนู้นนะคะ
เราทำงานหนักไม่ได้เราก็เกี่ยว
เราไปลุงเรียกไปก็
นี่นะคะเห็น
ข้าว
ต้องไป
นะคะ
เอา
นะคะ
สวยงามไหมคะเป็นระเบียบนะคะเนาะ
ลุงเราแก่แล้วลุงเลยไม่เรียก
เป็นระเบียบเป็นแถวเป็นแนวนะคะขอบคุณคุณภาษา
เขาเรียกแต่คนแข็งแรงต้องไปยกของหนัก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ยช่วยดูโฆษณาให้นะคะ
นะคะ น้ำมันลึกมากเลยตรงนี้
กราบขอบพระคุณจริงๆนะคะ
อึดนะคะ
นี่แหละค่ะรัก เอฟ ซี สุดหัวใจนะคะ นะคะรักเอฟ
คนก็ตัวบางบางป้ากันใส่
ซี สุดหัวใจ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
น้ำ หนักแค่หกสิบห้ากิโลโอ้
ทำให้กำลังใจ
ยอะไรจะอลังการงานสร้างปานนี้
ชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
นะคะ จะคอยล้มตอเฟืองลงนะคะ เพราะนั้นมันเหยียบไม่ได้
เกี่ยวข้าวนี่มันไม่เหนื่อยนะคะ ถ้าเรามีเกี่ยว เกี่ยวที่มันคมๆนะ คือมันแตะนิดเดียวมันก็ขึ้นแล้วเนาะ
ถ้าเรามีเคี้ยวไม่ใช่มีเขียว
ฮะ
ถ้าเราเคี้ยวอ่ะเขาเรียกเคี้ยวใช่ไหม
โอ้ย เอฟซีข่อยสิตกข้างน้ำบ่นี่
เกี่ยว เกี่ยวอืม
มันมีแต่น้ำเด้อเกาะข้างหน้าเฮาบ่มีโคกบ่หมองเลยมีแต่น้ำเด้อเอฟซีอยู่นี่เด้อ
เขาเรียกว่าท่านมีจิต อืมจิตใจนะคะ ทำงานได้ทั้งวันแบบไม่เหนื่อยนะคะเนาะทำงานได้ทั้งวัน
เอฟ ซี อยู่ตรงนี้นะคะ มันมีแต่น้ำมันไปไม่ได้นะคะ
อย่าไปย้ายให้มันล้มเด้อ
เพราะว่าถ้าย้ายไปมันจะ
เออ
ล้มนะคะ เอฟซี
ก็จะให้ซื้อกล้องใหม่ให้ได้
นะคะ
ก็ยิ่งไม่มีเงินอยู่ เดี๋ยวเงินเขาเยอะล้มไม่เป็นไร อยากได้โทรศัพท์ใหม่ก็ยังไม่ได้เลย
อืม
โอ้ ปู่ยังไม่ให้เลย
นี่ข้าวสวยๆงามๆอย่างนี้นะคะ
ตอนนี้นะครับ
ข้าวหนักๆอย่างนี้นะคะ
สำเร็จแล้ว สี่ท่านนะครับสี่ท่าน เข้าเส้นชัยสี่ท่าน นะครับ
ลุงจิม
นี่ ครับ
ใกล้ถึงฝั่งแล้วค่ะ
จะถึงฝั่งแล้วส่ง
โอ้ยร้องมาแต่ไกลเลย
ส่งสติกเกอร์มาด้วย
ไม่ต้องพูดลุงจิมเห็นอยู่
รอสติกเกอร์จากลุงจิมอยู่เด้อ
เงินที่จะให้เนี่ยเป็นเงินของป้าแตนนะให้รางวัลน่ะ
แต่ว่า
อุ้ย จะมาทางค่ะ
เอา
โอ้ยถ้าของป้าแตนไม่เอานะ
คนไหนพูดคนไหน
อยากได้ของลุงจิม
ลุงป้าจะลงเองแล้ว
อ๋อไปที่โคนเหรอ
ใช่ค่ะมีแต่น้ำค่ะ
มีโคลนทั้งหมด
ถอย
ป้า
ค่ะ
ค่ะ
มีแต่น้ำ
อุ้ย
มันมีแต่น้ำนะคะ
ไม่ต้องถอยป้ามาทางนี้ ไม่มีคนไม่ได้ ไม่มีไม่มี จ้าไม่มี
เอาเด็ดนะนี่
มันเป็นน้ำนะคะ ป้าก็มาลงแล้วแล้วตรงนี้น่ะตรงคันนาเนี่ย
เออลงมาตรงนี้เลย
ตรงตรงลูกกิ้งเนี่ย
เอามันใส่นี่เลยป้า
ไม่มี
มีแต่น้ำทั้งหมด
ของพวกเราน้ำเยอะเลยนะคะน้ำที่แดงๆด้วยนะคะโคลนแดงๆด้วยนะคะ
มาทางนี้จะไม่มีโคลน นี่ตรงนี้ไม่มีโคลนนะป้า
แล้วก็แสบเท้าด้วยเด้อ
ข้าวก็งามด้วย
ป้าจะลงมาเกี่ยวข้าวแล้วนะ เอฟ ซี นะคะ
ตรงท้ายบ้านนั่นมันไม่ค่อยมีน้ำหรอก ตรงนี้มันแห้งแล้วดิ
ป้าจะมาช่วยพวกเราเกี่ยวข้าวแล้วเย้เย้
เอาบอทายางลงน้ำ
ป้ากำลังไปหาทางลงอยู่นะคะ
ป้าก็อยากเกี่ยวก็
ป้าเพิ่งมาถ่ายคลิป
งานเยอะขนาดไหน
กำลังใจสิ่งสำคัญนะคะคุณป้านะคะมาแล้วนะคะ
ป้ามาถ่ายคลิปนะคะเอฟ ซี ไป ไปดูป้าเกี่ยวข้าวกัน ดีใจนะป้ามาแล้วป้ามาแล้ว มามามา เอฟ ซี ต้องมาดูป้า
ถ้าป้าจะทำแหละที่อะไรก็ลงได้
ป้าเพิ่นไปหาหมองยางลงอยู่ ทงมาวันนี้มันเป็นขี้ตมนี่
โอ้
นี่ เอฟ ซี น้ำเป็นแบบนี้นะน้ำแดงๆน้ำเยอะมากเลยนั่นยายก็เหยียบเอาในอันนี้
โอ้ ป้าจะทำแล้วใครจะห้ามได้
ก่อนที่จะไปซื้ออ่ะประตูนะ จะไปซื้อบงกชประตูอยู่
โอ้ไม่บ่เห็นหัวป่าเด้อเพิ่นเกี่ยวอยู่ข้างหน้า
ว่าเขานะ
ว่าใส่ เอฟ ซี เบิ่งป่าบ่ได้มาแล้ว
ตกขอบแล้วน่ะ
เพิ่นเกี่ยวอยู่ในข้างหน้าเพิ่นลงน้ำบ่ได้
นิกกี้ไปทั่วแล้ว ว่าสงสารมันจะไปซื้อปลามาปล่อยให้มันได้แล้วมันจะ
ป้าอยู่ข้างบนนะคะเอฟ ซีนะคะกับลุงจิ้มนะคะ
โอ้ยข้าวสูงบังจะไม่เห็นป้าแล้วเด้อ
ดีใจ
บ่เห็นป้าเลยป้ายกมือแม่
เอา
เขาก็เห็นเจ้ากันเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยบ่เห็นป้าเลย